คือคาราโอเกะใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับเป็นแลมซ่า
คือชุดนี้ทั้งแถวนี้คาราโอเกะหมดเลย
ใกล้เคียงคือบางตัวยังไม่ใช่นะแต่ว่ามัน
มา ฮะ
ดูยี่ห้อแล้วกันเป็นแลมซ่านะ
หมายความว่าเอาไปติดแบบใช้กับ
คาราโอเกะได้เลย
เครื่องคาราโอเกะได้เลย เสียงดังได้เลยว่างั้นเถอะ
ได้เลย
โอ้นี่
เล่นเสียงกลางอิ่มใหญ่เลย
แรมซ่า อุ้ย 5,800 เอง
อืม
ชุดคู่หนึ่งนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ
อันนี้ราคาคู่นะ
แรมซ่านะฮะ
อืม
ติดมันติดข้างฝานะ
ใช่ใช่ใช่ลำโพง
ติด
ไม่ไอ้พวกนี้มัน ยกมาได้ลอง
ฮะ โอ้โหนี่
สวยเลยนะ
แจ็คบานาน่า
เป็น Japan ด้วย แรมซ่านี่ Japan เหรอฮะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
มันมี Japan กับมี China นะแต่ว่าเราได้มาเป็น
ฮะ
Japan
อันนี้ amp ด้วย
ครับมีแอมนิดหน่อย
amp นี่220ยังไง
ไม่
ไม่นะ 110ใช้หม้อแปลงแต่ว่า
ยังครับ
sub นะ
ครับ
โอ้โหนี่
เดี๋ยว
ข้างล่างก็คาราโอเกะ
คาราโอเกะใกล้หมดเลยนั่นแหละ
JVC โอ้โหนี่ชุดอันนี้คือใหญ่หน่อยเนาะ เปิดเสียง
เอออันนี้สวย
ลำโพงคาราโอเกะ
ไม่ นี่ center ไอ้นั้น
อันนี้ center
อันนี้เสียงกลางด้วยอันนี้เอา
อันนี้ 2,000 กว่าบาท
อืม
ป้าดนี่อันนี้ใหญ่ๆเลยอันนี้เป็น
อันนี้ PA แท้ๆเลยเนี่ย
ใช่ไหม
PA แท้ๆเลยเนี่ย
กลางแจ้งเนาะ
ต้องระบุ
เออ
ต้องระบุ USA ด้วยนะ
พีวีนะ
เออ
USA
ครับผม อันนี้อะไร USA เลย
เออ
เดี๋ยวขอดูหน่อย PV อุ้ยถ้าเป็น USA นะ
นี่ไงอยู่
อ๋อนี่ไง
อืมอืม
USA ครับ PV USA เลยนะ
อืมสวยงาม 9,000
ราคาอะไร 9,000 นึงอ่ะคู่นึง
อันคู่หนึ่งเหรอ
PA เลยอ่ะก็คู่นึงไง
อืม
เฮียอันนี้ 9,000 นี่คู่นึงนะพี่
คู่หนึ่งครับ
ราคาคู่นะ USA เลยเนาะ
ดูเลยแม่
โอ้โห นี่ โอ้นี่ส่งไอ้พวกนี้ส่งต่างจังหวัดไหม
ตรงครับแต่ว่าอันนี้ต้องมีค่าส่งต่างหากนะ
ไหวไหม มีค่าส่งนิดหน่อยนะไม่เป็นไรค่าส่งผมว่าไม่ได้ซีเรียสหรอก
ครับ
โอ้ค่าส่งลำโพงระดับนี้นะใครจะมาซีเรียสนะ เนี่ย อันนี้แบบ ตั้งโต๊ะนะฮะ ลำโพงเหมือนกับลำโพง bookshelf นะ อันนี้ไม่ได้ China ตัวนี้ China อันนี้ bookshelf อันนี้ 2,500 เองอันนี้ถูกหน่อย นี่ โอเคนะ 2,500 ยามาฮ่านะได้ยามาฮ่านะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า
อืม
China ผมบอกเนี่ยนะคือ China คือ China ไม่ใช่ Japan คือราคาเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมัน
อืม
Japan จะสูงกว่านี้
อืม
นะฮะอันนี้ China เนาะ bookshelf นะฮะ ลองเสียงได้หมดนะใครมาลองได้เลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูร้าน โอ้โห เนี่ยใส่กล่องเงี้ย Kenwood นะ อันนี้ชุดหนึ่ง 2,800 นะฮะ 1,200 โอ้นี่เดี๋ยวนะอันนี้ 2,800 เองเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮียอันนี้ 2,800 เองเหรอ
ไม่ ขาต่างหาก
ฐานต่างหาก
เอามาเลยยกมาเลยมา เป็นคู่มันเลย
โอ้โห
ตัวนี้
ก็คือฐาน 1,200
ครับ
คือเฮียขายแยกฐานด้วย
แยกขายครับทั้งของมันเลย
โอ้ยามาฮ่าเลยของมันเลยจริงๆนะ ฐาน 1,200
ครับ
อ๋อขานี่1,200
ลำโพง 2,800 อ่ะ
2,800 ก็ 4,000
4,000 ได้ครบผมว่าเอาขาไปเถอะ
เออ เออ
สวยขนาดนี้
ไอตัวนี้
ดูดิ ฮะ
สเปคเป็น6โอห์ม40วัตต์100 วัตต์
อ่าฮะ ไอตัวนี้คือ
ขา น็อตตัวหนึ่งเนี้ยน็อตนี้ฮะ
ขามัน ฮะ
ดูน็อตแล้วก็ไปยึดนี่ครับ
อ๋อนี่คือขาของมัน
ของมันรุ่นของมันเลย
คือจะเอาขาก็ได้ไม่เอาก็ได้
ใช่
ชุดนี้เท่าไหร่ไม่รู้
ขา 1,200เหมือนกัน
4,000 4,800
4,800 ฐาน 1,200 ก็
4,800
1,200
6,000 ชุดนี้ 6,000 ได้ขาเลย
เออ
โอ้โห
เออ
เฮ้ยสวยนะอันนี้ยังไม่ได้ยึดน็อตอย่าเดินไปชนนะ
อืม
ยังไม่ได้ยึดน็อตนะ
ยังไม่ยึดน็อต
ยังไม่ยึดน็อตนะจริงๆมันมีน็อตยึด
60วัตต์200วัตต์อืม
ยามาฮ่า made in Japan อิน
อินโด
ไม่
โดอันนี้อินโด
อินโด
อินโด
อินโดนี่ปีไหนนะช่วงปีแถวแถว115 16 17แถวนี้
เนี่ยอืมดูยังเอี่ยมอยู่เลยนะ
เออ
สวยมาก
อ๋อขาก็ขายนะฮะเนี่ยขา 4,000 ขาใครอยากได้ขาเนาะ
ไปดูตั้งแต่หน้าร้านแล้ว มี3ร้าน4ร้าน
นะ หน้าร้าน
ใช่ เอาตั้งแต่หน้าร้านเลย
เดี๋ยวผมจะพาคนเดินเข้ามาเลย
อืม
อ่ะโอเค
เพราะว่า
อันนี้ของพี่ สนใจยังไง แต่ละรุ่นรายละเอียดนะให้ไปดูที่ dadmom ได้นะ แต่ละ
อืม
อ่าฮะ
ตัวว่ามีแบบไหนยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
โหนี่ก็ห่อพลาสติกอย่างดี
อันนี้ผมพาดูแบบคร่าวๆ
สวยเนาะอืม
เลยว่ะ
นี่สวยดีจัง นี่กี่บาทเนี่ย
นี่นะ
5,000อ๋อ JBL
นี่อะไร JBL
JBL สวยสวยสวย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมขอไปดูร้านด้านหลังก่อนเพราะเห็นบอกว่าขายอะไรสักอย่าง
ฮะ อันนี้คือ JBL เหรอฮะ ลำโพงอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยเฮีย
สองกลวยไม้
สวยเนาะสวยมากเลยอะ
5,300 เองเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะนี่คือ JBL
JBL
เป็นดอก full range กลวยไม้โอ้
โอ้โหนี่
ไม่เคยเห็นเลยสวยงามมาก
เดี๋ยว
เป็น
จะตั้งก็ได้นอนก็ได้ดูดิเฮ้ยเขาดีไซน์มา
มีครบคู่ป่ะมีครบคู่ป่ะ
มี
มีนี่ไงอยู่นี่
นี่นะฮะ JBL นะฮะ
แต่มันกรอบไงผมไม่กล้ารูดมัน สวยงามสวยงาม
ลองนะ อันนี้มัน US ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะแต่ว่าอวยสวยจังเลย
สวยเนาะ
เดี๋ยวต้องดูข้างหลัง เป็น full range นะ
อืม
ลำโพงดอกเดียวออก
ออกครบอะเสียงครบอะ
ครบ
พอดีผมไม่กล้ารูดมัน
เดี๋ยว ผมขอเช็คผมขอดูให้ว่ามันเป็น
ไม่มี
US หรือเปล่า
ไม่
เนาะเพราะว่าสวยมาก
ใช่นะ
5,300 ถือว่าถูกมาก
ตัวนี้ใช้ได้ป่ะ
ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นปะ
เรียว
ไม่อิน
อ๋อ Made in China นะ
ใช้หน้า
โอเค 5,300 โอเคอยู่
นี่มันรุ่นอะไร
JBL 5,300 เป็น bookshelf เนาะไว้ตั้ง
ใช่
โอ้โห
โคตรสวยอ่ะ
เออสวยสวย
สวยจริงๆอ่ะมันน่ารักมากเลยนะ
โอ้น่าใช้เนาะ แล้วดูดอกลำโพงนะฮะสวยเลย
สวยแบบนี้
อันนี้ส่งต่างจังหวัดสบายเลย อันนี้มาลองเสียงได้เลยนะฮะใครที่อยากลองเสียงนะมาเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้
ได้เลย มีเครื่องให้ลองเลย
นะผมให้เบอร์โทรไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหน้าร้านอยู่ตรงไหน ปกติเฮียจะอยู่ที่หน้าร้านใช่ไหมฮะ
ครับ
เดินไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวไปหาละอยู่ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ เดินมาลองได้เลย
ยามาฮ่า
โอ้
อืม
โห
อาจจะเจาะจง อ่ะเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวเราเอาญี่ปุ่นก่อนนะ
ฮะ ฮะ
ถ้าฝรั่งผมมีหลายคู่เลย